พลอยนะคะ วันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยเราก็จะมาพูดถึงการสมัครเข้ามหาวิทยาลัยในอเมริกาให้ฟังเนาะ ตอนแรกก็ว่าจะลงคลิปเรื่องทุนก่อน แต่ว่าหลังประกาศผลเรื่อง Harvard เนี่ยก็มีคนถามเข้ามาเยอะมาก เราก็เลยขอเล่าเรื่องนี้ก่อนแล้วกัน ส่วนคลิปทุนจะรีบตามมานะคะ ก็ไปดูกันเลย อันดับแรกค่ะ เราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนกับระบบการสมัครเข้ามหาลัยที่อเมริกา เราก็จะทำ time stamp ไว้ที่คอมเมนต์นะ ถ้าสมมติว่าใครรู้เรื่องพวกนี้ดีอยู่แล้วก็เข้าไปดู part อื่นได้เลย โอเคค่ะ อย่างแรกเลยคือเรื่อง Basics ค่ะ Basic เนี่ยก็จะมีประมาณ ห้าหก ข้อนะคะ ก็จะพูดไปทีละข้อเนาะ อันดับแรกเลยคือเราจะสมัครกี่มหาลัยก็ได้แล้วแต่กำลังทรัพย์ของเราเลย แต่ละมหาลัยค่าสมัครจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ดอลลาร์ หรือว่าประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาท สูงสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ดอลลาร์ค่ะ ถ้าเทียบกับค่าแรงขั้นต่ำที่นั่นก็ยังพอไหวอยู่ ทีนี้ตอนที่เราจะสมัครเนี่ย มันก็จะมีเว็บกลางคล้ายๆ ที แคส เว็บนี้จะเรียกว่า Common App ค่ะ ก็คือเป็นเหมือนเว็บกลางที่เอาไว้ให้เราอัปโหลดเอกสารต่างๆ ให้เราส่งเอกสารพวกนี้เข้ามหาลัยโดยที่เราไม่ต้องส่งให้มหาลัยโดยตรง แต่ว่าอัปโหลดเข้าไปทางเว็บกลาง แล้วทีนี้เว็บกลางก็จะส่งมาให้ที่มหาลัยอีกทีนึง ซึ่งก็ไม่ใช่ทุกมหาลัยที่จะใช้ Common App นะคะ แต่ว่าก็จะมีแค่ไม่กี่มหาลัยที่ใช้เว็บเป็นของตัวเองนะคะ เช่น เอ็ม ไอ ที กับ University of California ค่ะ เวลาที่เข้าไปใน Common App หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ขึ้นมา เราก็จะ search ชื่อมหาลัยที่เราอยากจะสมัคร แล้วทีนี้เราก็ add เข้าไปใน My Colleges แล้วทีนี้เว็บ Common App เนี่ยก็จะขึ้นโชว์มาเลยว่าแต่ละมหาลัยที่เราจะสมัครอะต้องใช้อะไรบ้าง ต้องใช้ material อะไรบ้าง ทีนี้เรื่อง material เดี๋ยวเราจะอธิบายใน part ถัดไปนะ ตอนนี้พูดเรื่อง basic ก่อน ต่อมาคือการเลือกมหาลัยอ่ะจะไม่ต้องมีอันดับแบบไทย เราสมัครไปแล้วดูว่าติดที่ไหนบ้างแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีนึงก็ได้ มีเวลาเยอะพอสมควรเลยหลังประกาศผล แล้วก็ข้อที่สี่คือถึงแม้ว่าบางมหาลัยจะถามว่าเราอยากเข้าคณะอะไร แต่ว่าตอนที่ประกาศผลจริงๆอ่ะมันไม่ได้ระบุคณะนะ คือเราสามารถไปลองแบบ take course หลายวิชาตอนเข้ามหาลัยไปแล้ว แล้วทีนี้ค่อยตัดสินใจว่าจะ major อะไร คือจะเข้าคณะอะไร จบเอกอะไร ตอนปีสองก็ได้ อันนี้คือเราค่อย declare major ตอนปีสอง อันนี้เราคิดว่าเป็นข้อดีมากเลยนะ ที่จะได้ลองหลายๆอย่าง จะได้รู้ว่าตัวเองอะถูกกับด้านไหน หรือว่าอยากเรียนอะไร อยากไปทำงานด้านไหนอะไรอย่างนี้ ข้อห้าค่ะ การสมัครมหาลัยเนี่ยจะเรียกว่า cycle ก็คือเป็นรอบๆนะ มหาลัยส่วนใหญ่จะมีสอง cycle ก็คือ early กับ regular โดยที่รอบ early ส่วนใหญ่จะหมดเขตสมัครประมาณปลายเดือนตุลาหรือว่าหนึ่งพฤศจิกา แล้วก็จะประกาศผลตอนช่วงเดือนธันวา เป็นช่วงกลางธันวา ส่วนรอบ regular เนี่ยจะหมดเขตสิ้นปีไม่ก็ต้นปีถัดไปนะคะ แล้วก็จะรู้ผลกลางถึงปลายมีนา มหาลัยหนึ่งพวก material ที่ require จากรอบ early แล้วก็ regular จะเหมือนกันเป๊ะเลย คนที่ฟังแล้วก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวเราจะมีรอบ early ไปทำไมคำตอบก็คือเพื่อให้มหาลัยได้ประเมินก่อนว่าปีนี้มีเด็กสนใจมหาลัยเยอะไหม อย่างปีนี้เนี่ยมหาลัยต่างๆ มีการปรับเปลี่ยนเป็น เอส เอ ที optional ก็คือจะส่งหรือไม่ส่งคะแนน เอส เอ ที ก็ได้ ทีนี้เด็กบางคนที่ถ้าเป็นปีอื่นอาจจะไม่กล้าสมัครเพราะว่ากลัวตัวเองคะแนนน้อยแล้วจะมีผลกับแอปพลิเคชัน ปีนี้ก็ลองสมัครดู ทีนี้มันก็เลยปรากฏว่ามหาลัย top ๆเนี่ยเด็กสมัครเข้าไปเยอะมากเพิ่มขึ้นมาเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนเลย พอรอบ Early มหาลัยก็เห็นแล้วว่าเด็กสมัครเพิ่มขึ้นเยอะมาก รอบ Regular เขาก็จะมีการเตรียมความพร้อมได้ถูกเนาะ ส่วนตัวเด็กเองเนี่ย ถ้าสมมติติดมหาลัยตั้งแต่รอบนี้ ก็อาจจะกดดันน้อยลงในการสมัครรอบหน้าก็ได้ เพราะว่าอย่างน้อยก็มีที่เรียนแล้ว หรือถ้าสมมุติว่าเราอยากได้มหาลัยนี้มากๆ แล้วทีนี้เราสมัครเข้าไปตั้งแต่รอบ Early เราก็ติดตั้งแต่รอบ Early มันก็จะชิลเลยใช่ไหมคะ ก็คือประกาศตอนธันวาแล้วก็รอเรียนตอนสิงหาได้เลย แล้วก็ว่างไปเลยครึ่งปี ส่วนใหญ่เนี่ยนักเรียนจะเลือกสมัครมหาลัยที่เป็น top choice ของตัวเองในรอบ Early นะ คือมันเป็นการแสดงให้มหาลัยเห็นว่าเออเราอยากเข้ามหาลัย you จริงๆนะอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็มีสถิติที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ คือบางมหาลัยเช่น Harvard acceptance rate ของรอบ Early จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ส่วนรอบ regular จะอยู่ที่ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นถ้าเราสมัคร Harvard รอบ Early อ่ะก็มีโอกาสในการติดเยอะกว่ามาก ในขณะเดียวกัน เอ็ม ไอ ที อ่ะมี acceptance rate อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทั้งสองรอบเลย เพราะฉะนั้นก็สมัครรอบไหนมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ก็อาจจะต้องมีการวางแผนว่าจะสมัครมหาลัยไหนรอบไหนด้วยนะคะ ต่อมาเลยคือระหว่างรอประกาศผลบางมหาลัยอาจจะมีการเรียกสัมภาษณ์ได้ค่ะ ก็จะเป็นการสัมภาษณ์โดยศิษย์เก่าของมหาลัยเป็นหลักเนาะเขาให้เขารู้จักเรามากขึ้น ถ้าเราได้รับการเรียกสัมภาษณ์เนี่ยก็จะต้องมีการเตรียมตัวเรื่องการพูดนิดนึง แต่ว่ามันไม่ทางการไม่ซีเรียสเท่าการสัมภาษณ์ทุนรัฐบาลนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงไป ต่อมาเลยคืออันนี้เป็นข้อเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนทุนรัฐบาลนะคะ ก็จะมีการจำกัดโควต้าการสมัครมหาลัยเพื่อไม่ให้นักเรียนรู้สึกเครียดจนเกินไป การสมัครมหาลัยเยอะๆใช่ว่าจะดีนะคะ คือมันมี option ให้เลือกเพิ่มก็จริง แต่ว่ายิ่งสมัครมหาลัยเยอะ นอกจากจะต้องเสียเงินค่าสมัครเยอะแล้ว ยังมี essay ที่ต้องเขียนเพิ่มตามมาเป็นกองภูเขาเลย ถ้าเราจัดการไม่ได้มันจะมีผลแย่มากกว่าผลดีเนาะเขาก็เลยจะจำกัดอยู่ที่ไม่เกิน สิบสาม มหาลัยในรอบ regular decision ส่วนรอบ early เนี่ยจะพิจารณาเป็นรายคนไปค่ะ เราก็รู้เรื่องระบบคร่าวๆในการสมัครมหาลัยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาพูดถึง material ที่ใช้ในการเข้ามหาลัยบ้าง ทีนี้เรามาดูเรื่อง material ที่ต้องใช้ในการเข้ามหาลัยกันนะคะ อย่างแรกเลยคือทางตัวเว็บ Common App ก็จะมีให้กรอกข้อมูลพื้นฐาน เช่น เราอยู่โรงเรียนอะไร เกรดแต่ละวิชาเท่าไหร่ พ่อแม่ชื่ออะไร ทำงานอะไร แล้วทีนี้ก็อาจจะมีข้อมูลเฉพาะ เช่น ให้กรอกรางวัล ห้า อย่าง ให้กรอกกิจกรรม สิบ อย่าง คะแนน standardized test ต่างๆ เช่น เอส เอ ที เอ ซี ที หรือว่า เอ พี ซึ่งสำหรับนักเรียนต่างประเทศเนี่ยก็จะต้องมีคะแนน TOEFL ไอ บี ที ด้วย คนที่อ่านข้อมูลส่วนนี้ก็จะพอรู้คร่าวๆว่าโปรไฟล์เรามันประมาณไหน ตัวค่าใช้จ่ายในการสมัครสอบพวก standardized test เนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียว แต่ว่าสำหรับนักเรียนทุนรัฐบาลก็จะสามารถขอเบิกค่าใช้จ่ายส่วนนี้ได้นะคะ ต่อมาจะเป็นเรื่อง recommendation recommendation มันคือเหมือนหนังสือแนะนำนักเรียนที่อาจารย์ที่สอนเราตอนม.ปลายจะแนะนำเราให้มหาลัยรู้จัก เราก็จะเลือกอาจารย์ที่เราสนิทที่สุด หรือว่าอาจารย์ที่เห็นพัฒนาการเรามากที่สุด แล้วก็ขออาจารย์ท่านนั้นเนี่ยช่วยเขียนจดหมายให้เราหน่อย ลองไป search อ่านกันดูได้นะ search ว่าแบบ recommendation letter อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเห็นว่า เอ้ยมันอ่านแล้วรู้สึกว่าอวยมากเลย คือมันเป็นสไตล์การเขียนของทางนั้นจริงๆ ส่วนมาก recommendation ก็จะเป็นการพูดถึงนิสัยอุปนิสัยเล็กๆที่อาจารย์สังเกตเห็นเรา เพราะว่าส่วนมากเนี่ยใน boarding school อาจารย์ก็จะค่อนข้างเห็นเหมือนเราเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็แบบไปเห็นไปเจออาจารย์บ่อยตั้งแต่เช้ายันเย็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะมีเรื่องของเราเนี่ยไปเล่าให้กรรมการฟัง ทีนี้เรื่องพวกนี้มันอาจจะ add คือเพิ่มความน่าสนใจของเราได้ หรือว่าบางทีถ้าเราทำตัวไม่ดี recommendation ก็อาจจะเป็นตัวตัดสินได้เลยว่า มหาลัยอยากได้เราเข้าไปอยู่ใน community ของเขาไหม ตัว recommendation ตามมารยาทแล้วเนี่ย เราจะต้องไม่ดูเพื่อให้อาจารย์สามารถเขียนตามความจริงได้ คือทางอาจารย์ที่เขียนจะส่งให้อาจารย์แนะแนวของเรา จากนั้นอาจารย์แนะแนวของเราก็จะส่งต่อให้ทางมหาลัย ก็จะเห็นว่า recommendation เนี่ยก็ไม่ผ่านเราเลย แล้วก็ไม่มีทางสามารถเปิดดูได้เนาะ มหาลัยส่วนใหญ่จะกำหนดให้ขอ recommendation จากอาจารย์ สาม คน คนแรกคืออาจารย์จากฝั่ง STEM STEM ก็คือพวกแนววิทย์คณิตเทคโนโลยีเนาะ ต่อไปอาจารย์คนที่ สอง คือฝั่ง humanities ก็คืออาจารย์อังกฤษสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายคืออาจารย์แนะแนวค่ะ อาจารย์แนะแนวที่อเมริกาเนี่ยจริงจังกว่าไทยมากนะคะ คือเขาจะทำหน้าที่เชิญมหาลัยมาพูดที่โรงเรียนบ้าง หรือว่าพานักเรียนไปเยี่ยมมหาลัยบ้าง แล้วก็เด็กแต่ละคนเนี่ยก็จะมีอาจารย์แนะแนวคอยช่วยเรื่อง application process ทั้งหมดนะคะ เช่นพวกดู essay ให้ หรือว่าเช็คความเรียบร้อย เราก็จะพบกับอาจารย์คนนี้เป็นระยะระยะเพื่อติดตามความคืบหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะถือว่าเป็นอาจารย์คนหนึ่งที่เด็กนักเรียนอเมริกาจะใช้เวลาด้วยเยอะมากๆ ถ้าใครที่สมัครจากไทยก็จะให้ครูที่ไทยเป็นคนเขียนให้ก็ได้ค่ะ ครูที่โรงเรียนม.ปลายของเรา แต่ว่าอาจจะต้องมีตัวอย่าง recommendation letter ให้เขาดูหน่อยว่า ปกติเขาเขียนกันประมาณไหนเนาะ จะได้ไม่ดู drop ในสายตาเด็กคนอื่น ตัว recommendation letter เนี่ยนอกจากจะขอจากอาจารย์ทั้ง สาม คนอย่างที่ว่าไปแล้ว เราก็ยังสามารถขอจากอาจารย์คนอื่นเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างของเราเนี่ยขอความกรุณาอาจารย์ที่พาเราไปแข่งโอลิมปิกช่วยเขียนให้ค่ะ ต่อมาอย่างที่ สาม คือสิ่งที่แทบทุกมหาลัยต้องใช้นะคะ สิ่งนั้นเรียกว่า Common App Personal Essay หรืออาจจะรู้จักกันในชื่อ Personal Statement นะคะ มันเป็น essay หลักที่ใช้อธิบายความเป็นตัวเรา ความยาวไม่เกิน หกร้อยห้าสิบ คำค่ะ ถ้าเทียบกับ essay อื่นๆที่ต้องเขียนนี่คือถือว่ายาวมาก แต่ว่าเราคิดว่ามันทำยากมาก มันต้องเสนอความเป็นตัวเราออกไปให้มันไม่น่าเบื่อ ต้องเขียนออกมาแล้วเป็นเนื้อเดียวกันให้อ่านแล้วนึกออกว่าคนคนนี้เป็นคนยังไง มันคือสิ่งที่นอกเหนือจากความสำเร็จที่เราใส่ไปในส่วนอื่นในแอปพลิเคชันแล้ว ลักษณะหนึ่งที่สำคัญใน personal statement เนี่ย มันคือการ show and tell ค่ะ นั่นคือต้องมีทั้งบทพรรณนาแล้วก็บทบรรยาย คุณนักเขียนคนหนึ่งที่ชื่อแอนทอนเชคอฟเนี่ยค่ะ ได้พูดเอาไว้ว่า Don't tell me the moon is shining, show me the glint of light on the broken glass คือเราจะต้องแสดงให้เห็นว่าเราต้องการจะบอกอะไร เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับ essay เรา เราอาจจะมีการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า อธิบายว่าเราเห็นอะไร สถานการณ์นั้นมีกลิ่นมาเกี่ยวข้องไหม ได้ยินเสียงอะไร สัมผัสอะไรได้ หรือว่ารสชาติของของสิ่งนี้เป็นยังไง หรือว่าอาจจะใช้การอุปมา metaphor ก็ได้ ตัวอย่างง่ายๆ เช่นเวลาที่จะบอกว่าเราโกรธอะ การบอกทื่อๆว่าฉันโกรธ อันนี้คือการ tell แต่ว่าถ้าจะโชว์คือต้องบอกว่าอารมณ์ประมาณว่า ฉันสัมผัสได้ว่าเลือดที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายฉันมันเดือดพล่านอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นการผสมกันระหว่างเขียนนิยาย แล้วก็เล่าเรื่องราวที่มาจากเหตุการณ์ในชีวิตจริงของเรา สุดท้ายคือ personal statement แล้วก็ essay อื่นๆอะมักจะมี part ที่เป็น reflection หรือว่าการสะท้อน มันคือการย้อนกลับมาคิดว่าเหตุการณ์นั้น เปลี่ยนความคิดเราไปยังไง เราเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองหรือเปล่า มันทำให้เรื่องราวเรามีมิติมากขึ้น แล้วก็กรรมการจะรู้สึกผูกพันกับเรามากขึ้น มันก็คล้ายๆกับที่เราผูกพันในตัวละครในนิยายที่เราอ่าน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเห็นเขาผ่านเรื่องราวอะไรมามากมายนั่นเอง part นี้สำหรับนักเรียนไทยเราคิดว่าน่าจะไม่ค่อยชินกัน แล้วก็อาจจะรู้สึกตันถึงขั้นคิดอะไรไม่ออกเลยก็ได้ เพราะว่าที่เราเรียนมาในระบบการศึกษาไทย สิบสอง ปีเนี่ย มันแทบจะไม่มีกิจกรรมให้เรามองย้อนกลับไปในชีวิตตัวเองเลย เหตุการณ์ไหนเป็นจุดเปลี่ยน เหตุการณ์ไหนที่ทำให้เราโตขึ้น บางทีเหตุการณ์ที่ว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่สั้นมากๆ หรือเป็นเหตุการณ์ที่เรา interact กับคนแปลกหน้า แต่ว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างในตัวเราที่เปลี่ยนแปลงไป เราก็สามารถเอามาเขียน เอามาเล่าใน personal statement ได้ คือเหตุการณ์พวกนี้ที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตอะ เด็กไทยกลับนึกไม่ออก เรานึกเหตุการณ์เล็กๆพวกนี้ไม่ออกเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เหตุการณ์ที่เรามองเห็นมันคือเหตุการณ์ที่มันมีความสำเร็จเป็นตัว indicate เพราะว่าบ้านเราก็ค่อนข้างเน้นเรื่องความสำเร็จเรื่องอะไรที่เราเห็นเป็นรูปธรรมมากกว่าเนอะแต่ว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่เอามาเล่าใน personal statement ของเด็กหลายๆคนเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่มันเล็กมากๆ แต่ว่ามันใหญ่มากๆในทางการเติบโตของเรานั่นเอง ต่อมาคือ short essay ค่ะ อันนี้แล้วแต่มหาลัยว่าจะถามคำถามอะไร มีตั้งแต่ให้ตอบภายใน ห้าสิบ คำไปจนถึง สามร้อยห้าสิบ คำเลย แล้วมหาลัยหนึ่งก็อาจจะมีคำถามหลายคำถามได้ เฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า คำถามต่อมหาลัย ถ้าเราสมัครกี่มหาลัยก็คูณไปเท่านั้นเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าถ้าสมัครไปสัก สิบ มหาลัยก็ต้องเขียน ห้าสิบ essay แล้วมันก็ค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วค่อนข้างเหนื่อยมาก แต่ว่าคำถามของบางมหาลัยเนี่ยก็จะมี overlap กันบ้าง เช่นคำถามประเภทว่าทำไมอยากเข้ามหาลัยนี้ หรือว่าให้เล่าเรื่องกิจกรรมที่เราทำให้ community ชุมชนของตัวเอง มีกิจกรรมยามว่างเป็นอะไร อะไรประมาณนี้ค่ะ บางมหาลัยก็จะมีคำถามที่unique ไปเลย ตัวอย่างที่น่าสนใจมีของ Princeton ถามว่า "What song represents the soundtrack of your life at this moment?" ก็คือถามว่าเพลงไหนที่จะเป็น soundtrack ของชีวิตเราตอนนี้ ตัว short essay เนี่ยมันจะเน้นไปทาง tell มากกว่า เพราะว่าด้วยคำที่จำกัด แต่ว่าก็ยังต้องมีpart ที่เป็น reflection อยู่นะ เราคิดว่า reflection เนี่ยเป็น part ที่สำคัญมาก ๆ ในทาง short essay แล้วก็ personal statement เลย มันจะสะท้อนความเป็นตัวเราให้กรรมการได้เห็น หรือว่าความคิด mindset ของเราให้กรรมการได้เห็นค่ะ หลังจากพูดถึงระบบคร่าวๆ แล้วก็สิ่งที่ต้องใช้แล้ว เราก็จะเห็นว่ามันซับซ้อนมาก ๆ แล้วคนที่สมัครมหาลัยการมีตัวช่วยไหม เราก็ต้องบอกว่ามีนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดเป็นเคสเคสไป อันดับแรกเลยคือสำหรับเด็กอเมริกา ก็คืออย่างที่บอกไปค่ะ ส่วนมากจะเป็นครูแนะแนวช่วยเป็นหลัก ต่อมาคือเด็กที่เรียนอินเตอร์ที่ไทย เด็กที่สมัครไปเองจากไทย หรือว่าเด็กทุนรัฐบาลบางคนเนี่ย ก็จะใช้บริการ advisor สำหรับเข้ามหาลัยไปเลย advisor ก็จะช่วยดูเรื่อง application process เป็นหลักนะคะ ช่วยดู essay ให้ ช่วยเลือกมหาลัย บางที่ก็อาจจะช่วยคิดว่าโปรไฟล์ควรส่งเสริมด้านไหน ควรทำอะไรเพิ่มที่มันทำให้เราดูมีมิติมากขึ้น หรือว่าเราดูครบมากขึ้น rate ราคาก็จะต่างกันไปค่ะ อาจจะเริ่มต้นประมาณ หกหมื่น ไปจนถึง สามแสน ก็มี อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ คือทุกคนไม่ได้จำเป็นต้องใช้นะ เพราะว่าสำหรับนักเรียนทุนรัฐบาลเองเนี่ย ก็จะมีโปรแกรมที่ทางผู้ดูแลนักเรียนที่นู่นจัดการให้ค่ะ ช่วงซัมเมอร์ก่อนเปิดเทอม Prep School ก็จะมีคลาสเกี่ยวกับการเขียน college essay แล้วก็คลาสเกี่ยวกับการเลือกมหาลัยที่จะ match กับความต้องการของเราหรือว่าฟิตกับเรา ส่วนช่วง winter break ใกล้ๆ deadline ของรอบ regular เนี่ย ก็จะมีรุ่นพี่นักเรียนทุนมาช่วยเช็คแอปพลิเคชันของเราว่ามีอะไรตกหล่นไหม แล้วก็จะมีอาจารย์ที่นู่นช่วยอ่าน essay ให้ค่ะ ส่วนตัวคือเราถือว่าดีเลยนะ เพราะว่าเขาแนะนำเรื่อง essay ค่อนข้างดี แล้วก็รุ่นพี่ที่มาช่วยเช็คแอปพลิเคชันของเราอะเขาก็รู้ว่าสำหรับเด็กทุนของไทยต้องเติมช่องไหนอะไรยังไง วิชานี้ในไทยเรียกว่าอะไรในอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวเราคิดว่าถึงไม่มีตัวช่วยข้างนอกก็ไปรอดนะคะ ติดมหาลัยดีๆได้เลย แต่อาจจะต้องมีวินัยมากหน่อย ขยันไปคุยกับอาจารย์เยอะๆ ให้เขาช่วยดู essay ให้บ่อยๆ ทีนี้มาถึงหัวข้อสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ก็คือความรู้สึกของเราที่ผ่าน application process ที่ว่านี้มาค่ะ ค่ะ ก็เปลี่ยนชุดมา คือรอบที่แล้วก็อัดไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าพอกลับมานั่งดูหัวข้อที่พูดไปรู้สึกว่ามันไม่ครบ มันพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยกลับมาอีกรอบหนึ่งค่ะ ทีนี้ก็จะมาพูดถึงหัวข้อสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือการแนะนำเรื่องการเขียน college essay ค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอให้เป็นข้อมูลก่อน หลายคนก็น่าจะรู้แล้วว่าเราติด Harvard แต่ว่าทุกคนน่าจะไม่รู้ว่าเราโดน Yale กับ Stanford reject นะคะ แล้วก็โดน Princeton waitlist ด้วย เราก็ถาม advisor นะว่ารู้ไหมว่ามหาลัยใช้อะไรในการคัดเลือก แล้วเขาก็ตอบมาน่าสนใจมากว่า "Schools at that level are really trying to create interesting classes with certain individuals, like brush strokes on a painting." ก็คือถ้าเราโชคดีมีลักษณะที่เขาคิดว่าจะ add อะไรให้ community เขาได้อะเขาก็จะตอบรับเรา สรุปก็คือต้องทำเต็มที่แล้วก็ลุ้นว่าเราจะ match กับที่ไหนเท่านั้นเอง มันไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยให้ essay เป็นยังไงก็ได้นะ แต่ว่า แค่ว่าสำหรับมหาลัยระดับนั้นน่ะบางที skill หรือว่าการเล่าเรื่องการเขียนหรือว่าโปรไฟล์อย่างเดียวมันไม่ได้การันตีว่าจะได้เข้ามหาลัยนั้น มองอย่างนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นเหมือนฟ้าลิขิตเหมือนกันนะ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็ลองสมัครมหาลัยที่เราชอบกันเถอะทุกคน แล้วก็เอาจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าเรา research มหาลัยแล้วแล้วเราชอบมหาลัยไหน ก็แปลว่าเราค่อนข้างจะยึดถือ value คล้ายๆกันเนาะก็มีโอกาสที่มหาลัยก็จะคิดว่าเราเป็น perfect match เหมือนกัน เหมือนการปัด Tinder หาคู่เลยค่ะ ต่อไปคือเรื่องขั้นตอนหลักๆในการเขียน essay นะคะ ก็จะมี สี่ ขั้นด้วยกัน ขั้นตอนแรกก็คือ brainstorming ก็คือการคิดว่าจะตอบอะไร ส่วนตัวเราใช้เวลากับขั้นตอนนี้เยอะมากๆ ประมาณครึ่งหนึ่งของเวลาทั้งหมดเลย เพราะว่าเราคิดว่าเราอยากคิดให้ชัดเจนว่าเราต้องการจะบอกอะไรกับกรรมการ เราต้องการนำเสนอด้านไหนของเราให้เขาเห็น บางทีขั้นนี้ก็รวมไปถึงการ research ข้อมูลเพิ่มเติมด้วย เช่นข้อมูลที่ specific เกี่ยวกับมหาลัย เอาไว้ตอบคำถามว่าทำไมถึงอยากเข้ามหาลัยเขาอะไรอย่างนี้ ขั้นตอนที่ สอง คือ outline ค่ะ ก็คือการวางแผนคร่าวๆว่าอยากจะพูดอะไรใน introduction ใน body paragraph แล้วก็กำหนดจำนวนคำคร่าวๆไว้ว่าแบบ introduction จะพูดกี่คำอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเวลาเราลองเขียนแบบไม่วาง structure ไว้เลยอะเราจะออกทะเลบ่อยมาก ถ้ามีอะไรไว้ยึดเป็นแกนหลักของ essay ก็น่าจะดีค่ะ อันดับที่ สาม คือเริ่มเขียน draft แรกค่ะ คือพอเขียน draft แรกเสร็จแล้วอะเราก็ทิ้งไว้สักวันหนึ่งเลยนะค่อยกลับมาอ่าน เพราะว่าถ้าไม่ทิ้งไว้เลยบางทีเราจะมองไม่เห็นจุดที่มันแปลกๆอะทีนี้พอกลับมาอ่านแล้วเราก็ค่อยๆแก้ไป หลักการอ่านก็คือลองนึกว่ามันเป็น essay ที่มีแค่เราคนเดียวที่สามารถถ่ายทอดออกมาแบบนี้ได้หรือเปล่า หรือว่าใครๆก็เขียนเรื่องแบบนี้ได้ เราลองวางตัวเองเป็นคนนอกมาอ่าน ลองคิดว่าถ้าเราเป็นคนอ่านจะอยากรู้เรื่องไหนเพิ่ม เรื่องไหนใส่เข้ามาเกินความจำเป็น แล้วก็อย่างที่สี่เลยค่ะ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยได้เยอะมากๆเลย ก็คือให้คนที่เราไว้ใจมาช่วยอ่าน เราแนะนำว่าให้เป็นคนที่คุ้นชินกับ college essay ก็จะดีนะคะ เขาก็จะได้ให้คำแนะนำได้ถูกจุด ทีนี้เขาก็จะช่วยบอกได้ว่าตรงไหนเราควรจะบอกมากขึ้น พูดให้ลึกขึ้น ตรงไหนควรจะพูดน้อยลง ส่วนตัวเราจะชอบเขียน draft ที่มีจำนวนคำเยอะๆ เกินจำนวน limit คำของเขาไปก่อน เช่น ถ้าคำถามจำกัดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คำ เราก็จะเขียนที่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ คำ เขียนทุกอย่างที่เราอยากจะเขียนก่อนให้มันออกมาทั้งหมดก่อน เพราะว่าการตัดมันง่ายกว่าการเติมเนาะ ถ้าสมมติว่าเราเขียนไปแล้ว ทีนี้เอาไว้ให้คนตรวจแล้วเขาบอกเขาตัดออกมาแล้วมันเหลือไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ คำ เราก็ต้องหาคำไปเติมอีก ซึ่งจังหวะนี้มันจะยากกว่า ยากกว่าการที่เราเขียนไปให้หมดเยอะๆก่อนแล้วเขาค่อยตัดลงมาเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ คำ ซึ่งการที่ให้คนอื่นช่วยตัดอ่ะมันช่วยเรามากๆเลย เพราะว่าตัวเราพอมานั่งดูเพื่อตัดคำเองมันก็ตัดไม่ลงนะอุตส่าห์เขียนออกมาอุตส่าห์คิดประโยคออกมาได้ แล้วก็จริงๆก็ไม่รู้จะตัดตรงไหนด้วย ทีนี้เราก็จะ repeat ขั้นที่ สาม กับขั้นที่ สี่ ต่อไปจนกว่าจะได้ draft ที่เห็นตรงกันว่าโอเคพร้อมส่ง แต่อันนี้ก็มีข้อควรระวังนิดนึงว่าแต่ละคนน่ะอาจจะมีความเห็นไม่เหมือนกัน แล้วมันก็ตีกันได้ เราคิดว่าจุดสำคัญคือฟังความเห็นจากคนคนเดียวที่เรามั่นใจว่าจะไกด์เราไปสู่เป้าหมายได้ น่าจะดีกว่าฟังจากหลายๆคนแล้วพยายามปรับให้มันเป็นไปตามที่ทุกคนอยากได้ เราค่อนข้างเชื่อเรื่องการ match นะ คือลองคุยกับ advisor หรือว่าคนที่มีประสบการณ์หลายๆคนก่อน แล้วลองดูว่าคนไหนที่ลักษณะนิสัยคล้ายๆเรา จะเข้าใจสิ่งที่เราอยากจะสื่อ แล้วก็สามารถช่วยพัฒนา essay ของเราได้ เรากับ advisor เนี่ยเป็นเรียกว่า personality type ของ เอ็ม บี ที ไอ เหมือนกันเลย ใช่ อันนี้เพิ่งมารู้หลังจากทำงานกับเขาไปนานมากๆแล้วนะ แต่ว่าก็คิดอยู่ตลอดว่าโชคดีที่ได้คนที่นิสัยเข้ากันแล้วก็เข้าใจเรามาทำงานด้วย เราคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆกับการทำ application process ของเรา แล้วก็อย่างสุดท้ายคือนอกจากขั้นสี่ขั้นตอนหลักๆนี้แล้วก็จะมีเกร็ดเล็กน้อยๆที่อยากจะมาแชร์เกี่ยวกับการเลือกเรื่องที่จะใช้เขียนตอบนะ หลายๆเว็บที่แนะนำการเขียน essay ก็จะบอกให้เราแบบ vulnerable หน่อยก็คือเหมือนเปิดใจให้คนอ่านเห็นความกลัวหรือว่าความเศร้าที่อยู่ในใจเราอะไรอย่างนี้ แต่เราคิดว่าบางทีการเปิดเผยจนถึงระดับที่ให้เป็นแบบ pity party ก็คือให้กรรมการมาสงสารเรา มันก็ไม่ได้ทำให้ essay น่าสนใจเสมอไปเนาะ เรากับ advisor เห็นตรงกันว่ามันควรจะเป็นคำว่า genuine มากกว่า ก็คือจริงใจซื่อตรงต่อสิ่งที่เราเป็นเนาะ เปิดให้กรรมการได้เข้ามารู้จักเราว่าเราเป็นคนอย่างนี้นะ เรื่องที่จะสามารถโชว์ความเป็นตัวเราที่สุดอาจจะไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่ๆในชีวิต หรือว่าเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิต แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆในชีวิตประจำวัน แนวพวกแบบ slice of life อะสุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถ control ให้กรรมการที่อ่าน essay ของเราต้องการเราได้เนาะ เราก็แค่พยายามซื่อตรงต่อตัวเอง แล้วก็ซื่อตรงต่อว่าเออเรามองโลกยังไง พยายามบอกให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนยังไง เพราะว่าที่สุดแล้วอะ application process อะแกนหลักของมันก็คือการถูก match กับโรงเรียนที่อยากได้เรา ไม่ใช่ว่าแค่โรงเรียนที่เราอยากได้เนาะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการแนะนำหนังสือนะ อันนี้เป็นหนังสือที่เราชอบแบบส่วนตัวนะ ชอบมากๆ จะมีหนังสือสองเล่มค่ะ ชื่อว่า Escape Essay Hell กับ Heavenly Essays ค่ะ ของ Janine Robinson ทั้งคู่นะคะ เล่มแรก Escape Essay Hell เนี่ยจะเป็นหนังสืออธิบายขั้นตอนการเขียน personal statement อย่างละเอียด สิบ ข้อเนาะ เราคิดว่าเขาอธิบายได้ดีแล้วก็ทำตามได้ง่ายมากเลย ถ้าอยากจะอ่านแค่เล่มเดียวเราแนะนำให้ซื้อเล่มนี้เลยเนาะ ส่วนเล่ม Heavenly Essay อะเป็นตัวอย่าง personal statement ห้าสิบ เรื่อง ซึ่งเราคิดว่าอ่านเป็นไอเดียได้ดีเลย ว่าแบบคนที่เขียนจะเลือกเล่าเรื่องไหน เราอ่านเองแล้วเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนยังไง แล้วเราจะทำยังไงให้กรรมการรู้ว่าเออเราเป็นคนยังไงผ่าน personal statement เหมือนที่ ห้าสิบ เรื่องนี้ทำประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทีนี้part สุดท้ายคือ essay ที่เราเขียนเข้า Harvard นั่นเอง อันนี้เราจะมาแชร์เป็นคำถามแบบ short response นะ เพราะว่าคิดว่า personal statement เนี่ยค่อนข้างหาไกด์ง่าย แล้วก็หาตัวอย่างง่าย คำถามที่เราจะเอามาแชร์เนี่ย อันนี้จำกัด ร้อยห้าสิบ คำนะคะ ก็เดี๋ยวจะพูดเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะนะทั้งคำถามแล้วก็คำตอบ เพราะว่าเรากลัวว่าเราจะแปลออกมาได้ไม่ตรงนะคะ คือเราก็ไม่ได้ถนัดการแปลหรือว่าเรียนการแปลอะไรอย่างนี้มาก่อนเนาะถ้าอยากให้เราเหมือน clarify ตรงไหน แปลตรงไหนเป็นจุดๆเราน่าจะพอทำได้ แต่ว่าถ้าให้แปลทั้งประโยคทั้ง paragraph เนี่ยอาจจะแบบคลาดเคลื่อนไป แล้วก็กลัวว่าทุกคนจะเข้าใจไอเดียผิดเนาะก็ขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษแล้วกันค่ะ คำถามก็คือ Your intellectual life may extend beyond the academic requirements of your particular school. Please use the space below to list additional intellectual activities that you have not mentioned or detailed elsewhere in your application. These could include, but are not limited to, supervised or self-directed projects not done as schoolwork, training experiences, online courses not run by your school, or summer academic or research programs not described elsewhere. ก็ลองคิดดูเล่นๆก่อนก็ได้นะคะว่าถ้าเป็นตัวเองอะจะเขียนเรื่องอะไร ส่วนของเราเป็นยังไงก็ไปฟังกันค่ะ Dogs have long been my soft spot.
Which is why I decided to take Dog Emotion and Cognition by Duke on Coursera. The course explores how dogs navigate the world, their evolution from wolves to domesticated cute companions, and how we might use these insights to train dogs. Going into it, I just wanted to know about my favorite animals and how they think. Leaving the course, I was filled with more questions and moral conundrums I didn't expect. Dogs appear to have the capacity for human emotions and actions, but is that just us anthropomorphizing, projecting human traits onto non-human things? Is such empathy-deprived self-centeredness of humans the reason why racism or sexism exists? Do we have a moral imperative to care for all dogs, stray or not? Because we've bred their natural instincts out of them, relying on us for survival. I wonder what the dogs think. ก็อันนี้ก็คือจบไปแล้วนะคะ ความยาวก็ ร้อยสี่สิบเก้า คำค่ะ ขาดอีกหนึ่งคำจะ ร้อยห้าสิบ คำ ตามลิมิต ก็วันนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ยาวมากๆ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทุกคนได้นะคะ เพราะว่าตั้งใจทำให้มันละเอียดมากๆ ให้ทุกคนแบบฟังแล้วก็เข้าใจเลยว่า process ของที่อเมริกาเป็นยังไง แต่ว่าถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้เลยนะคะ จะพยายามตอบมากๆ แล้วก็ถ้าใครอยากให้แชร์เรื่องอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนกัน ส่วนคลิปทุนก็จะรีบตามมาค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่มาฟัง สวัสดีค่ะ